ภิกษุทั้งหลายพระวิปัสสีพุทธเจ้าทรงแสดงปฏิโมกในที่ประชุมสงฆ์ที่กรุงพันธุม,มดีราชธานีนั้นดังนี้ความอดทนคือความอดกลั้นเป็นตบะอย่างยิ่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายตรัสว่า นิพพานเป็นบรมธรรมผู้ทำรายผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นบนรรปะชิตผู้เบียดเบียนผู้อื่นไม่ชื่อว่าเป็นสมณะการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพรอมการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี่คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายการไม่กล่าวร้ายผู้อื่นการไม่เบียดเบียนผู้อื่นความสำรวมในปฏิโมกค,ความเป็นผู้รู้จักประมาณในอาหารการอยู่ในเสนาสนะที่สงัด การประกอบความเพียรในอธิจิตนี้คือคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันตีปรมังตะโปต,ตีติขานิพพานังปรมังวทันติพุทธานะหิปปัจจิตโตปรุปคาตี สมโนโหติปรังวิเหทยันโตสัพป,ปาปัสสะอักการนังกุศลสสูปสัมปทาสจิตตปริโยทะปนังเอตังพุทธานาสาสนังอนุปวาโทอนุปคาโต ปาติโมโเขจะสังวโรมัตตัญยุตาจะพัตตสมิงปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอายโยโคเอตังพุทธานสาสนันติ